สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้นะคะเราก็มาเที่ยวแคมปิ้งกันนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆในตอนเช้านะคะมาฝากค่ะ นี่เป็นบรรยากาศริมทะเลนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยจ้ะ ช่วงนี้เป็นฤดูซัมเมอร์ของนอร์เวย์นะคะ อากาศก็จะไม่ค่อยหนาวมากนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านพักของเรานะคะ เราพักเป็นหลังนะคะเพื่อนๆ เป็นบ้านพักติดทะเลค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆสดชื่นมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถแคมปิ้งนะคะ ของนักท่องเที่ยวนะคะที่มาจากที่ต่างๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆสวยงามมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเช้านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ